ที่รักเธอนะรู้ไหมเดี๋ยวพี่จะออกรถให้ไปไปเอาให้เท่าเท่ากันที่ไม่ลำเอียงกันนะ
อืม
ไอ้ดูรถคันนี้ก่อน
ต้องขอขอบคุณนะคะลุงชัดมากๆเลยค่ะ ที่นอกจากจะสายเปย์แล้วยังเปย์งานมาให้เราสองคนด้วย
เสี่ยชัชสายเปย์ไม่ใช่เปย์เงินอย่างเดียวนะคะเปย์งานให้พวกหนูด้วยค่ะ
เปย์งานมาให้ด้วยค่ะ
หยุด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 เธอจะไปไหนเนี่ยพี่จะพามาดูรถเธอจะไปไหนเนี่ยลงมา
จริงเหรอคะเสี่ย
จริงดิครับ
เสี่ยจะพาพวกหนูไปออกรถจริงๆเหรอคะ
ใช่พี่จะให้ออกทั้งสองคนเลยให้เลือกเอา
อุ้ยเสี่ยออกรถเสี่ยอย่าพูดโกหกนะคะ
เธอลงมาก่อน โอเคโอเคลงนะครับ ลงเลยครับ
เสี่ยน่ารักจังเลยอะค่ะ
เธอจะเอาคันไหน ที่รักเธอนะรู้ไหมเดี๋ยวพี่จะออกรถให้ไปไปเอาให้เท่าเท่ากันที่ไม่ลำเอียงกันนะ
อืม
ไอ้ดูรถคันนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวดูก่อนไอ้คันนี้เท่าไหร่ครับอันนี้คือ
สวัสดีครับผม
ครับผมมามันยังไงครับเนี่ย
ตัวนี้นะครับผมต้องบอกนี้เลยว่าถูกกว่าตัวที่เสีย ไปขวางแน่นอน
แสนเจ็ดนะนะ
อ่าตัวนี้ตัวท็อปกว่าปีใหม่กว่าราคาเพียงสอง
เอ้า เอ้า มีแฟนสองคนเนี่ย อ้าวดูดูดูเออคันนี้ก็สวยเนาะ
ครับผมหรือเสียอยาก
เออ
ดาวไว้เท่าไหร่เอ่ย
โอ้โหถ้าดีอย่างนี้ก็โอ้โหก็ชอบอะที่ผมก็เดาไม่อยากดาวแผงอะกลัวเขาหลอก
อ่าได้เลย
นั่นนะผมจะได้เอา
ที่นี่คือที่ไหนคะเสี่ย
เออหูพักเออแม็ก
แม็กกูดค่ะ
ใช่ครับแอบดู
เออแม็กพัก ดูแล้วอยู่ข้างทางเลย
ใหญ่ไหมคะเต็นท์ใหญ่ไหมคะ
ครับ ตัวนี้เป็นตัวเดียวกับที่เสียใช้เลย
เอ้าเหรอเอ้า
ฟอร์ดเรนเจอร์เลยต้องบอกอย่างนี้
ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่คาดคิดเลยค่ะว่าคลิปนั้นนะคะในคลิปที่เรารีวิวเนี่ยจะมีคนที่เข้ามาดูแล้วก็ติดตามเยอะมากๆนะคะคลิปนั้นประมาณหกล้านวิวค่ะไม่คาดคิดเลยต้องขอขอบคุณนะคะลุงชัดมากๆเลยค่ะที่นอกจากจะสายเปย์แล้วยังเปย์งานมาให้เราสองคนด้วย
ใช่ค่ะ หกล้าน ค่ะต้องบอกว่าคือแบบกรี๊ดว้าวมากเลยค่ะเพราะว่าลุงชัดเลยทำให้พวกเรานะคะได้มีงานเข้ามาค่ะแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ได้เข้ามาติดต่องานด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ไม่ว่าจะเป็นกับงานรีวิวนะคะงานไลฟ์สดค่ะงานโชว์รูมรถค่ะงานเปิดตลาดใหม่ค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าช่วงนี้งานแน่นมากๆนะคะ
ค่ะ อ่าค่ะค่ะ
และเดี๋ยวเดือนหน้านะคะเราสองคนจะมีออกงานร่วมกับลุงชัดอีกสองงานค่ะก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะเสี่ยชัชสายเปย์ไม่ใช่เปย์เงินอย่างเดียวนะคะเปย์งานให้พวกหนูด้วยค่ะ
เปย์งานมาให้ด้วยค่ะ